โอเคครับเอาเลย
ครับผมเวลาพี่เปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมาแล้ว
ครับ
ไฟรูปแบตเตอรี่จะขึ้นโชว์กับ
อืม
ไฟแรงดันน้ำมันเครื่อง
ครับ
ขึ้นโชว์ในลักษณะนี้คือปกติ
อ่า
แล้วก็เวลาเขาสตาร์ทรถไฟสองตัวนี้จะดับไปคือปกติ
ครับ
แต่คันสตาร์ทรถไปแล้วไฟสองตัวนี้บ่ดับ
ครับ
คือผิดปกติแล้ว
อืม
หนึ่งไฟแบตเตอรี่โชว์เพราะว่าอย่างสายพานมันหลวมสายพานหนาเครื่องนะครับได้ชาร์จธรรมชาติไฟบ่เข้าแบตเตอรี่บ่เต็มที่
อ่าอ่า ครับ
มันหลวม
อืม
นะครับ แล้วก็ไฟตัวนี้คือไฟแรงดันน้ำมันเครื่อง
ครับ
คันโชว์คือว่าแสดงว่าน้ำมันเครื่องนะเฮาเนี่ยขาด
อืม
คันมันขาดไปแล้วปุ๊บรถรุ่นนี้มันมีระบบ safety ภายในเครื่องมันจะดับไปเลย
ครับ
จะบ่สามารถติดได้นอกจากว่าเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่หรือว่าเติมเพิ่มลงไปให้มันถึงเกณฑ์ของมันนะครับ
อ๋อครับครับ
รุ่นนี้มันจะเป็นไฟแรงดันน้ำมันเครื่อง
ครับ
ครับคันขาดก็คือดับไปเลยรถ
อืม อ่าอ่าอ่าแต่มีเสียบอยู่เตียว
นะครับ ครับผม
ครับผม
แล้วก็นี่เป็นเจวัดน้ำมัน
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเข็มวัดรอบ
อืม
1,000 รอบ 2,000 รอบ 3,000 รอบนะครับ
ครับ
ส่วนตัวเหลืองๆนี่เป็นเกียร์ปั้น PTO เกียร์ปั้นโรตารี่
อืม ครับ
นะครับ ตัวนี้สีเหลืองนี่เขาให้ใส่เขาใส่คันเร่ง
มันเร่งมืออ่า
มือ ครับผม เพราะว่าลูกค้าไม่เท้ายังบ่นิ่งเถอะ
อืมแบบตกหลุมตึ้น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 เนี่ยนะอ่า
เวลาเขาปั้นเนี่ยเมียนครับ เท้ามันจะกระดกพอรอบมันบ่คงที่แล้วปั้นดินมันจะบ่เรียบ
อ่าบ่แตกประมาณ
นะครับมันจะเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ไปนะครับ
ครับอ่าโอเค
อันนี้เป็นเข็มวัดความร้อนนะครับพอเขาเปิดสวิตช์ขึ้นสตาร์ทไปได้สักพักเข็มจะขึ้นประมาณนี้ประมาณครึ่งหนึ่งคือปกติ
อืม ครับ อ่าประมาณนี้เออเออเออ
เหมือนรถยนต์นะครับ แต่คันเข้าไปดันป้าดันหยังแล้วพวกดอกหญ้าดอกหยังเข้าไปข้างในกล่องในหยัง
ครับ
ไปปิดแผงน้ำหม้อน้ำมันจะขึ้นฮีเตอร์คันความร้อนมันขึ้นมาฮอดฮีเตอร์สีแดง
อืม ครับ
ให้พี่จอดรถละอย่าเพิ่งดับรถ
ครับ
ให้ลงมาเปิดฝากระจังหน้าออกเปิดฝากระโปรงขึ้น
อืม
เอากองเอาแผงน้ำหม้อน้ำออกมาทำความสะอาดแล้วเราใส่เข้าไปแล้วเมื่อเบิ่งสักพักว่ามันจะลดลงบ่
ทำความสะอาดออก อืม ครับ
นะครับ
อืมอืมอืม
แล้วส่วนตัวนี้คือเลขชั่วโมงนะครับชั่วโมงการทำงานของเรา
อ่า ครับ
นะครับ ตอนนี้รถเราได้4ชั่วโมงนะครับ
ครับอืม
บ่แม่น41นะครับ
อ่าอ่าอ่า
4ชั่วโมงนะครับ
4 ชั่วโมง
ครับผมนับ
อันนั้นเป็นหน่วยที่มันนับไปฮอดเก้าก็เป็นศูนย์ตัวนี้เป็นห้าอ่าโอเคอ่ะโอเค
ครับเป็นหน่วย แมนครับผม แมนครับผมครับ แล้วก็มาต่อมานะครับ
อืม
เกียร์มี 3ตำแหน่งนะครับ
เกียร์ ครับ
นี่เกียร์หลัก
อ่า
นะครับ
เกียร์ลัก
อันนี้ซ่าเร็วเต้ากับไตนะครับ
ครับตาเร็ว
แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง
อ่า
3เกียร์นี่เข้าบ่เข้าเกียร์ใดเกียร์หนึ่งรถที่บ่สามารถออกตัวได้
อ่าโอเค
นะครับหรือว่าเขาเกียร์หลักไว้เขานี่ไว้เขานี่พี่บ่ใส่ก็บ่ไปนะครับ
อืม
ถ้าต้องเขาให้มันครบเปิดนะครับเราค่อยออกตัวได้นะครับ
ครับ อืม
ถ้าตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
อืม
ขับเคลื่อนสี่ล้อให้ใส่ ทุกกรณีที่เข้าไปทำงาน บ่ว่าจะดันดินไถหน้าปั้นหน้าลากรถ
อืม
ลากสลีหนักๆไปก็ให้ใส่ขับสี่ล้อ
ครับ
นะครับเพราะว่ารถเฮามันจะมีแห้งบืน
อืม
นะครับคันขับสองล้อเฮาลากสลีหรือว่าเฮาไปไถหน้ารถเฮาสิบ่ไปเลย
อืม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 
เพราะว่าล้อหน้ามันสิควัดไปซอยเด้ครับ
อ่าแม่นแม่นอืม
ครับ คันเฮากลับบ้านรถเปล่าเอาผานเอารถตลีกลับบ้านออกจากหน้าแล้ว
ครับ
ไกลครับสองล้อแล่นกลับบ้านเพื่อไว้เพราะว่ามันจะบ่สิ้นเปลืองน้ำมัน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็หน้ายางครับผมแล้วก็ชุดเฟื่องอยู่ข้างหน้ามันจะบ่กินกันหลาย
อืม ครับแล้วมีปัญหากับซีลพร้อมบ่ในกรณีที่แล่นสี่ล้อยาวๆจั่งซี้ ซีลมีผลบ่
บ่มีผลครับแต่มันจะมีผลแต่ว่ากับไอ้ชุดเผากลางเผาต่อมัน
ครับอ๋อ ครับครับ
ครับขับเคลื่อนที่ล้อมัน
อ่าอ่าโอเคโอเค
นะครับมันจะมี
ครับอ่ะอันนี้จำเป็นความรู้เพิ่มเติม <laughs> ครับครับเอออ่ะ
ครับผม <laughs> ส่วนด้านนี้นะครับตัวนี้นะครับ
ต่อเลย ครับ
ใบดันนะครับดันดินแล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังนะครับตัวนี้
ไปดันเนาะเออ ครับอันนี้ยกด้านหลัง
แล้วตัวสีเหลืองเป็น
PTO
ครับ PTO รอบ750กับ540นะครับ
อ่า ครับ อืมโอเค
ตัวนี้คาดนะครับ
อืม
เบรกแยกซ้ายขวาได้ครับ
ครับเป็นแยกซ้ายขวาได้
แยกซ้ายแยกขวานะครับเวลา เลียนกลับบ้านก็ให้ใส่เป็นคู่
ครับ
เวลาเข้าไปปั่นหน้าให้ใส่แยกก็ได้คันเข้าเก่งแล้วใส่แยกเพราะเวลาดีบหัวงาน
ครับ
โดยที่ว่าเข้าบนต้องโยงหางขึ้น
วงเลี้ยวแคบๆอ่า
แม่นครับเขาเลี้ยวไปเลยดีบ
แบบคันเฮาเหยียบซ้ายมันก็สิล้อซ้ายสิหยุด
แม่นครับ
ล้อขวาสิหมุนไปก็สิหมุนได้เร็วขึ้น
แม่นครับคือยังรถไถเดินตามนะครับครับผม
อ่าโอเคโอเค อ่ะ
แต่ว่าบ่แนะนำให้เฮาใช้เวลากลับบ้าน ให้ใช้เป็นคู่ห้ามใช้แยกนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ามันจะอันตราย
เหยียบแล้วปุ๊บนี่เหวี่ยงลงคลองเลยเออ
คัน แม่นครับมันจะเวียงครับผม
เออเอออ่าโอเค
ส่วนตัวนี้เป็น
ครับ
เบรกมือนะครับ
เป็นเบรกมือ
ครับใส่ยังไงพี่เหยียบลงครับเหยียบไปลงครับ
อ่า เหยียบลง
ครับปล่อยเท้าออกครับ
นะครับปล่อยเข้าออก
ครับมันจะล็อกไว้
อันนี้คือล็อก คล้ายๆว่าเบรกมือคือยังรถยนต์เท่านี้เนาะ
ครับแล้ว
อ่าโอเค
เวลาเขาปลดพี่เหยียบลงครับมันจะดีดออกเอง
เหยียบลง ปั๊บนะครับปล่อยออกก็นี่ก็ถือปกติแล้ว
นี่ครับ ตัวนี้ใส่ในกรณีเขาเคลื่อนย้ายรถไปใส่ใน
โอเค
อำเภออื่นหรือว่าเขาย้ายไปทางไกลขึ้นรถ
อืม อืมขึ้นรถพ่วงไว้สั่นอืม
แม่นครับให้เขาล็อกเบรก
อืม
มือไว้นะครับ
หรือว่าช่วงลงมันค่อยเฮาจอดมันค่อยจังซี่เนาะ
ขันมันค่อยรถเขามีผาน
แม่นบ่ มีผาน
มีหาง
อ่า
ว่างลงปุ๊บรถก็อยู่ละ
อ่าบ่จำเป็นต้องใส่นี่ก็ได้
นะครับ แม่นครับตัวนี้เขาใส่เวลาขนส่งเพราะว่าขนส่งไปปุ๊บเนี่ยรถเขาจะต้องเอาแต่รถเปล่ากับใบดันขึ้นอยู่แล้ว
อ่า ครับครับแม่น
นะครับบ่เอาอุปกรณ์ด้านหลังไปนะครับ
อ่า อ่าอ่าโอเค
ครับผม แต่ตัวนั้นก็เป็นคันเร่
เรียบร้อย ครับ
งเท้านะครับคันเร่งเท้าตัวนี้หน่อยครับ
<coughs> อืมอ่าโอเค
นี่คันเร่งมันสัมพันธ์กันนะครับ
ครับ
นี่
อืม
ครับผม นี่
อ่า
สัมพันธ์กันนะครับ
ใส่อะไรก็ได้
แม่นครับผม
ครับ
แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับอยู่ใต้
อ่า อยู่ใต้ตรงนี้
ขาเขาครับ ตัวนี้เป็น safety
อืม
น้ำมัน เวลาเขายกผานขึ้น
หันหลัง
มันแม่นครับเวลาเขาออกไปทำงานเขายกหางขึ้นแล้วบัดนี้ หลุมมันหลายพอทำไปทางบ้านเขานี่
อืมอืมอืม
เวลามันตกหลุมนะครับ คันเฮาบ่ปิดน้ำมันสิย้อนเข้าย้อนออกมันสิเข้าออกเข้าออกสวนทางกันนี่ครับ
อาๆ อาๆ
ตอนใหม่ๆมันยังบ่มีปริยาบัดนี้โดนๆไปปุ๊บเนี่ยมันเริ่มสึกไปเรื่อยตามอายุการใช้งานมันสึกไปเรื่อยเฮาบ่ปิด เฮาบ่ใส่ safety ถ้าโดน ลูกสูบเพิ่งให้หักหรือว่าฝาให้ทะลุนะครับ
อืม อืมๆๆ
ที่เขาว่ากันนะครับ
ครับๆก็เลยว่าเวลาเดินทางล็อกเลย
แม่นครับเวลาเดินทางให้เฮาล็อกไว้เฮาไปฮอดหางเฮาก็ปล่อยลง
อา <coughs> อืม
เพราะว่าตัวนี้สามารถปรับได้ว่าหางเฮาตกลงเร็วหรือว่าตกช้าก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับๆอืมใต้เบาะ
ถ้าตกเร็วหลายก็บ่ดีนะครับ
เออ
บักขี้เมาแพ้บักขี้เมา
แบบจึกลงบาดเดียวก็นั่นเลยอา
ครับบักขี้เมาลูกปืนบักขี้เมาอีแตกครับ
อา อาโอเค ส่วนไหนอีก
อันนี้ไฟขอทางนะครับ
อาไปขอทางเนาะ
เลี้ยวซ้าย
อืม
เลี้ยวขวานะครับ
ให้สูง
ไฟต่ำไฟสูงนะครับ
แล้วก็ปิด
ครับนี่แก
อา โอเค
นะครับ ส่วนไฟสปอตไลท์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เขาเปิดสวิตช์กุญแจมาแล้วเขาเปิดทางหลังติดเลย
อาๆอืม
นะครับ ต้องเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ
ครับอืม
นี่ครับพอจะติดนะ
คันคันบ่เปิดก็บ่ติด
แม่นครับผม
เออ
แล้วในกล้องนี้เป็นกล้องเก็บเครื่องมือ มีที่ชาร์จอะแดปเตอร์ให้พร้อม
เป็นเครื่องมือ อ๋อต้องซื้อหัวนั้นมาใส่แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
อันกลมๆอะเนาะ
ครับ ก็ชาร์จเขาเนี่ยเพราะเขาเนี่ยเวลาเขาไปเฮ็ดงานมันรถไถมันสั่นเนาะครับ
อา <chuckles> อาๆๆ อันนี้บ่มีปัญหาดอกเดี๋ยว
ครับผม
ดัดแปลงไว้ โอเค นี้ เหลือส่วนไหนอีก
ก็ส่วนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ
อันนี้ส่วนทางเทิง
แล้วก็ครับผมก็เวลาเขาใส่เกียร์นะครับ เกียร์ ไปดันดินนี่เสียให้ใส่เกียร์สี่
ครับ เกียร์สี่
เกียร์สี่เตา
เต่า
เกียร์สูงต้องเป็นรอบซ่า
ครับ
เกียร์สี่เตานะครับ เวลาเขาไปดันดินเกียร์สี่เตา
อืม
พอรถมีเต็มกำลังเขาจะไปเลี้ยขาด
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาเขาไปไถนา เขาใส่1 2กระต่าย
1 2กระต่ายครับ
แม่นครับหรือว่าเขาไปดันดินพี่ใส่1กระต่ายก็ได้มันก็แห้งทำกับเกียร์สี่
อืม
นะครับ เพราะว่ารอบขันเขาใส่เกียร์สามเกียร์สามเกียร์สี่กระต่ายเขาไปดันดิน ผลที่ตามมาคือขาดเท่าเพราะเขาต้องได้
อืม
เลียขาด
เนี่ยขาด
ซอยมันสิดับเด้
มันสิดับเออเพราะว่ารอบมันเร็ว
แม่นครับ แม่นครับเกียร์สามเกียร์สี่กระต่ายเอาไปเรียนกลับบ้าน
เออๆๆ ครับ
นะครับ
อืม
1 2เขาทำงาน
ครับอืมๆๆ
นะครับ แล้วก็ปั่นโรตารี่นะครับ ปั่นโรตารี่เขาใส่รอบมันมี750กับ550เขาใส่ตามหน้างานเขาเลย
ตามหน้างาน
เขาเบิ่งหน้าดินว่าดินก้อนใหญ่ก้อนน้อยก้อนแข็งหรือว่าดินร่วนดินหยังเขาเบิ่งตามลักษณะว่าเขาจะปั่นรอบเร็วหรือรอบช้าหรือว่าพี่จะปั่น2รอบ
อืม ครับ
รอบแรกรอบ540รอบ2รอบ700จังซี่ครับ
ครับอืม
ก็ตามหน้างานของเขา
แล้วกรณีนี้เนาะบัดนี้เสริมก็คือถ้าสมมุติว่าเราปั่นไปแล้วในกรณีที่ปั่นไปแล้วนี่เขา เราบ่ไอ้เราถอดคันเร่งก็คล้ายๆว่าให้มันหมุนอยู่ตลอดโดยที่บ่ได้สั่งให้มันหยุดคล้ายๆว่าคนหนึ่งว่าปรับ PTO อยู่ตลอดประมาณนี้เลี้ยวนี่มีผลบ่ ทั้งที่มันบ่ปั่นดินนะ
เลี้ยวบ่มีผลแต่ว่า คันพี่เฮ็ดแบบนี้ให้ยกขึ้นให้ว่ากาว่าสมมุตินี่เป็นดินอันนี้เป็นโรตารี่เนาะเฮาปั่นมาปุ๊บเนี่ยคือยังเฮาสิเลี้ยวเนาะ
ครับ อ่า อ่าอ่าแมน
ให้ยกขึ้นวิดหน้าดินน้อยนึง
ครับ
ให้มันรูดๆหน้าดินไป
อ่า
ห้ามยกสูงเกิน
ครับ
คันยกสูงเกินไอ้กากบาทย่อยต่อมันครับลูกปืนมันจะแตก
ครับ เออนี่แหละนี่คือต้องการเลยว่าเออ
นะครับ คือยกขึ้นให้วิดหน้าดินให้มันวิดดินไปหน่อยนึงนะครับให้มันเลี่ยๆไปก็ได้
ครับ ครับให้มันเลี่ยๆไป
แม่นครับ
บอกไงคือให้มันเกาะดินตลอดเวลาจะดีอย่าปั้นแบบโล่งๆแบบขึ้นเทิงๆซื่อๆ
ครับห้ามสูงเกินครับ
อ่า
ให้ใบมันกลายดินขึ้นมาก็ได้เฮาก็เลี้ยวไปแล้วก็ตั้งลำใหม่ก็ได้มันก็หมุนตลอดนะครับ
ครับอืม อ่า อ่าโอเคอันนี้คือเป็นวิธีเนาะเทคนิคกัน
ครับห้ามยกสูงนะครับ
ครับผม อ่าโอเค
กในจุดนี้พี่สงสัยตรงไหนบ่ครับในจุดข้างบนที่ผมแนะนำมา
โอเคครับชัดเจนชัดเจนโอเค
ครับผมกันลงมาด้านล่างเลยครับผม
อ่า